เอาละครับก็จากคำเรียกร้องว่าอยากให้มา รีวิว รถตัวใหม่ล่าสุดของ Honda ครับ NX 500 นะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก สวัสดีครับที่แล้วผม
สวัสดีครับครับชื่อเอฟครับผมเป็นเจ้าของรถNX
เอฟ
500ครับ
เชิญเลยครับที่รถเชิญหน่อยเชิญหน่อยทำไมถึงใช้ NX 500 ครับ
มัน ไปป่าก็ได้ขับในเมืองก็ง่ายครับ ขับสะดวกสบายดีซอกแซก แล้วก็สรีระมันผอมบางด้วย มันมุดง่ายกว่ารถพวก รถใหญ่พวกสกูตเตอร์พวก บิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ครับ อันนี้ถือว่าโอเคครับ
โอเค เหตุผลที่ใช้ NX 500 นอกจากว่ามันมุดง่ายเทียบกับที่เราเคยใช้ครับพวก ADV พวกอะไรพวกนี้แหละ
ก็ การกินน้ำมันก็ประหยัดกว่าพวกสกูตเตอร์พวกXADV ครับ ส่วนถ้าความแตกต่างระหว่าง 500X ก็ไม่ต่างกันมากครับแต่ว่าจะต่างกับ 500X ตรงที่น้ำหนักเบากว่า แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะกว่า มี traction control เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ได้อะไรชุดหน้าใหม่หมดเลยครับแล้วก็
แนะนำลูกเล่นเนี่ยครับมีอะไรบ้างลูกเล่นที่เราชอบ
จะมีปุ่ม control ตรงนี้ให้ใช้เลยครับ เลื่อนซ้ายขวาเหมือนจอยเกม ก็จะมีจอยสติ๊กนะฮะ
จอยสติ๊ก นะฮะ
ก็จะมี บอก อุณหภูมิครับ ว่าอากาศสภาพอากาศเป็นไงบ้างวันนี้แล้วก็มี GPS Navigator นำทางครับ แล้วก็มี
GPS นี่คือมันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยเหรอหมายถึงว่าแผนที่
ใช่ครับแล้วก็ตั้งเลย เราสามารถพูดได้เลยว่าจะไปไหนเช่นไปที่ เซ็นทรัลขอนแก่นมันก็จะนำทางเราเป็นลูกศรไป
อ๋อจะเป็นลูกศร
ใช่ครับเป็นลูกศรไปครับว่าอีก100 เมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ย
ครับจากการขับขี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ เหมือน มันขับง่ายขึ้น ด้วยน้ำหนักที่เบาขึ้นก็คือน้ำหนักใต้สปริงลดลง3 โล มันก็เลยทำให้รถมันเบาแล้วก็
น้ำหนักลดลงที่เทียบกับ 500X คันเก่า
ใช่จาก 500X คันเก่าหนัก199ตอนนี้ลดมา3 โลก็เหลือประมาณ196 กิโลครับ
กำลังเครื่องอะไรก็ถือว่าโอเคไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
ครับแต่ว่ารู้สึกล่อมาเร็วขึ้นไวขึ้น แล้วก็ top speed รู้สึกจะ ยืนมาได้เร็วไม่ถึงโลก็170ได้ละไม่ถึงกิโล
ครับ อันนี้เคยลองบิดสุดหรือยัง
ร้อยประมาณ176ใช่ครับ
176ก็คือ
ถ้าไหลนี่ก็น่า180ได้อยู่ครับ
180น่าจะถึงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเพราะรถมันเบาลง
พี่เอฟอายุเฮ้ยพี่เอฟสูงเท่าไหร่
สูง180
180คอมให้ดูหน่อย
ใช่ ก็สบายง่าย
เพราะฉะนั้นถ้าสูง180เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องของ
ไม่ใช่ปัญหา
ความสูงของรถนะครับแต่ว่าถ้าสัก170อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีปัญหาน่าจะเขย่งใช่ไหม
170 ก็ได้
จากการขี่มานะครับ PF ก็ไม่ได้ขี่มาคันเดียวขี่มาหลายคัน เราจะถามว่า อะไรที่ไม่ชอบใน NX 500
ที่ไม่ชอบ
เอาที่ไม่ชอบเลยเอาแบบว่าอันนี้รถส่วนตัวนะไม่ได้อวยไม่ได้เอาของใครมารีวิวนะของส่วนตัวนะครับเอาที่ไม่ชอบที่อยากให้
ก็น่า
Honda ปรับปรุงไง
ที่ไม่ชอบก็น่าจะเป็นชิ วสั้นไป นะฮะแล้วก็ปรับระดับไม่ได้มันฟิก ก็คือต้องซื้อชิวใหม่ครับ
คือขี่เร็วนี่โดนลม
โดนลมเต็มๆเลย
เต็มๆ
ลมเข้าหมวกกันน็อกหน้าหมวกกันน็อกพอดีครับ
หัวสั่นเลย
ใช่หัวสั่นนิดๆ
จากที่เคยขี่ Honda มา เรื่องกำลังเครื่องประหยัดน้ำมันแหละโอเคแหละ ได้เรื่องเลยถามช่วงล่างหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ช่วงล่างก็เหมือน 500X เลยครับก็ เวลาลุยเวลาอะไรซับแรงกระแทกได้ดีแต่ว่าจะมี ปัญหาตอนขับเร็วๆแล้วลงหลุมลงอะไรมันรู้สึกมันเด้งมันเด้งเกินไปครับ มันไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่ ถ้าให้ดีน่าจะเปลี่ยนโช้คหลังน่าจะดี เพราะว่าโช้คหลังตัวเดิมมันก็มากับ
โอเค
500X เลย ลงหลุมทีโอ้โหยวบ
แปลกไหมว่าทำไมคนใช้ Honda ชอบบ่นเรื่องช่วงล่าง
ใช่
ในกลุ่ม Forza ก็บ่นผมใช้นะก็บ่นเรื่องช่วงล่างแต่ที่ยอมรับจริงๆก็คือ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ มันก็คุ้มอะรถมันคุ้มค่า เอาละครับทีนี้ก็ลองเทียบดูมิตินะครับระหว่าง KTM 390 กับ NX 500 นะครับ จะเห็นว่า มองมุมอย่างนี้แล้วกัน ความสูงใต้ท้องรถนะเริ่มจากใต้ท้องนะความสูงใต้ท้องรถ NX มองจากสายตาสูงกว่านะฮะซึ่งตามสเปคก็สูงกว่าจริงๆกันแหละ แล้วก็ดูนะครับ ความสูงใต้ท้องรถนะครับ NX สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่งท่านั่งนะครับ KTM จะสูงกว่าเพราะว่าเบาะมันสูงกว่า NX ตัวเบาะจะเตี้ยกว่านะครับทำให้คนขี่ NX น่าจะเป็นมิตรกว่านะครับเพราะรถเตี้ยกว่า ระยะยุบของโช้คนะครับพอกัน นะครับพอกัน ความยาวพอกัน ความดูใหญ่โตของผม KTM อาจจะดูเล็กกว่านิดนึงแต่ว่าที่มันใหญ่เพราะมันใหญ่ว่า crash bar นะครับผมใส่ crash bar ไป มันเลยดูใหญ่นะครับ ทีนี้มาลองคร่อมดูนะครับ จะรีวิวนะครับ ปึ๊บ นะครับ อันนี้ผมขออนุญาต เจ้าของรถแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้าเทียบนะครับ ผมเทียบ กับ KTM แล้วกัน ดูขาครับมันสบายกว่ามันรู้สึกว่าการขับสบายกว่า แต่นะครับแต่ เวลาผมโยกอย่างเงี้ย นะครับ สังเกตนะครับ ขาตั้งนะครับ แล้วก็โยก นะครับ รู้สึกเลยว่า NX หนักกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เทียบกันนะครับ ขาเขย่งแล้วตอนโยก เห็นไหมว่ามันเบาต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคแหละสิ่งที่ได้เปรียบคือน้ำหนักนะครับ KTM มันเบากว่านะครับ ส่วนท่านั่งความนั่งอย่างสบาย NX นั่งสบายกว่านะครับ ประหยัดกว่านะครับและ NX ตอนนี้ ออกใหม่มา NX แรงกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น 500X เนี่ย KTM แรงกว่านะ แต่ตอนนี้ NX เนี่ยออกใหม่มา NX แรงกว่า KTM แล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันหน้าจอนะครับ ก็ หรูหราสวยงามนะครับ ก็น่าใช้ครับผมว่าดูแล้วก็น่าใช้ดี อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมถูกใจกับ Honda มากเนี่ยผมเป็นคนแอนตี้กับสวิตช์มาก เนี่ยครับ ควรจะเป็นอย่างนี้รถ touring มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่นะครับ มันต้องแบบปึ๊บโดน traction เนี่ยเห็นไหม ไว้ตรงนี้เล็กๆก็ยังได้ถูกควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟเลี้ยว จอยสติ๊กนะครับ มันใช่ Honda มันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา ปุ่มแต่เล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่ดี อันนี้ก็รู้สึกว่า โอเคเขา ทำให้เรา ถูกใจผู้บริโภคครับกับสวิตช์ฝั่งซ้ายนะครับ สรุปนะครับผมสรุปให้ว่า ไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับเป็นการรีวิวนะครับรีวิว NX 500 ห้ามเปรียบเทียบนะครับเพราะว่ามันออกมาทีหลังนะครับ NX ออกมาทีหลังแต่ถามว่าการใช้งานเป็น รถสไตล์ touring ได้เหมือนกันลุยได้เหมือนกันนะครับ เอาความคุ้มค่า NX 500 ยังไงก็ยังถือคอนเซปต์เดิมของ Honda นะครับ คุ้มค่าประหยัดนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วยิ่งมาล็อตหลังๆซึ่งเขาเสริมเทคโนโลยีเรื่องของ traction control เรื่องของจอสีมา มันก็ยิ่งน่าซื้อไปใหญ่นะครับ อันนี้ตำหนิส่วนตัวคือ KTM เนี่ยรถเป็นรถที่ดีแต่แม่งทิ้งลูกค้าอยู่ดีๆก็เท ดั้มราคาลงทำให้คนซื้อราคาเต็มเนี่ยมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆมันลดราคาเป็นแสนอะไรเงี้ยซึ่ง Honda เขาไม่ทำอย่างนั้นกับลูกค้านะครับอันนี้ผม ใส่อารมณ์ส่วนตัวไปนะเพราะว่า2คันเนี่ยมันราคาเท่ากันแต่อยู่ดีๆอีกคันส้มแม่งลดราคา ก็เลยโมโหนิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับ Honda ก็ยังถือคอนเซปต์เดิมคือคุ้มค่าน่าใช้เป็นมิตรกับผู้ขี่นะครับความสูงถ้าสูงเกินสัก 170เนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยขี่ได้อย่างสบายนะครับ จอดเทียบกันด้านข้างครับในขาตั้งเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่นะครับ จะเห็นว่า KTM เนี่ยมันเตี้ยกว่านะครับ เตี้ยกว่าอย่างดูคันเล็กกว่าอย่างชัดเลยแหละ ดูจากระดับถังน้ำมันอะ เห็นนะ มันคันเล็กกว่านะครับ ในระดับนี้ อันนี้เป็นระนาบเดียวกันนะครับจะเห็นว่าคันมันเล็กกว่านะครับ อันนี้คือเทียบกันนะเทียบกันละ ส่วนเรื่องความกว้างนะครับ ของแฮนด์ พอๆกัน แต่ว่า NX เนี่ยดูทรงจะเขย่งกว่า เพราะว่าเขาหลังๆมาออกแบบไปในสายที่แบบ ลุยได้หนักขึ้นนะครับก็คือระยะความสูงของคอเนี่ยก็จะ มาทรงเดียวกับพวก T7 อ่ะจะเป็นประมาณนั้น อันนี้คือเทียบตรงๆนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือว่าการขี่นะครับรถ NX 500เนี่ยมันเหมือนรถหัวโตครับก็คือน้ำหนักที่หัวมันเยอะทำให้เวลาเราจะมุดจะอะไรมันอาจจะคล่องตัวน้อยลงนิดนึงแต่ว่า เวลาขี่ ทัวริงยาวๆผมว่าน่าจะดี รถหัวโตอย่างนี้น้ำหนักมันกดที่หัว แต่เวลาลุยเนี่ยรถหัวหนักหัวโตนี่มันลุยแล้วไม่สนุกนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะจะสังเกตว่าหลังๆมาเทรนด์ของการออกแบบรถเนี่ยจะเป็นรถหัวโตสูงๆอย่าง Yamaha T700 Honda Trans L Honda NX เนี่ยจะเห็นว่ารถเนี่ยยืดระยะโช้คทำรถหัวโตขึ้นมา เยอะขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออัตราเร่งนะครับอัตราเร่งของ NX 500 ส่วนตัวผมคิดว่า มันคิดนานไปนิดหนึ่งเพราะว่าเกียร์1เกียร์2เนี่ย คือเราเปิดคันเร่งสุด รถมันจะตอบสนองคันเร่งบืดปืดไปแต่ว่ามันไม่ตามมือนะครับมันไม่เหมือนพวก Yamaha KTM หรือพวก Ducati ที่เคยขี่มาอันนั้นคือคันเร่งตามมือเลยนะแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นที่โปรแกรมแล้วก็ traction control แต่ว่าไฟ traction ไม่กระพริบนะ แต่เปิดคันเร่งเนี่ยเกียร์1เกียร์2เนี่ย มันจะค่อยๆเดินแต่คิดว่าเป็นที่โปรแกรมที่เขาตั้งใจมาเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ล้อมันสลิปหรือคันเร่งมันเปิดเร็วไปอันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะแต่กลายเป็นว่าทำให้อัตราเร่งมันน้อยลงนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัว